เรียนสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ และเพื่อนๆพี่น้อง ที่เป็นกำลังใจให้กับ พรรครวมไทยสร้างชาติและแรมโบ้อีสานทุกท่าน ตามที่มีข่าวปรากฏในโซเชียล และทาง สื่อทั่วไปว่า ดอกเตอร์เสกสกล แรมโบ้อีสาน ซึ่งได้ลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคเทิดไทยและสมาชิกพรรคเทิดไทยแล้ว จะมาร่วมงาน ทางการเมือง เป็นสมาชิกพรรครวมไทย สร้างชาติ ซึ่งปรากฏเป็นข่าวว่ามีความขัดแย้ง และ ถูกกีดกันจากหัวหน้าพรรค ท่านพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินั้น ขอยืนยันว่า ข่าวดังกล่าว ไม่เป็นความจริง ผมกับท่านหัวหน้าพรรค ได้คุยกันเรียบร้อย ไม่มีความขัดแย้งใดๆและผมเองก็มีความตั้งใจ ที่จะไปร่วมงาน กับพรรครวมไทยสร้างชาติ ภายใต้ภารกิจ สำคัญ ที่จะสร้างพรรครวมไทยสร้างชาติให้เติบโตแข็งแรง ให้เป็นสถาบันทางการเมือง ที่ทำหน้าที่ ในการ ดูแลแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน ตามยุทธศาสตร์ตามแนวนโยบายของพรรครวมไทยสร้างชาติ ดังนั้นผม ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะตำแหน่งใดในพรรค หรือท่านหัวหน้าพรรคท่านเลขาธิการพรรค จะได้มอบภารกิจให้ผมไปปฏิบัติหน้าที่ในการ นะครับทำงานด้านมวลชนโดยเฉพาะในภาคอีสานนั้นนะครับผมยินดีทำงานร่วมกับทุกคนและทำงานร่วมเป็นทีมนะครับเพราะภาคอีสานนั้นเป็นภาคที่ใหญ่มีสสร้อยกว่าท่านนะครับดังนั้นแล้วเป็นภารกิจที่จะต้องร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ กับผู้บริหารของพรรคกับทีมงานของพรรคกับแม่ทัพของพรรครวมไทยสร้างชาติ เพื่อที่จะยึดที่มั่นนะครับให้มีสส ให้มีสมาชิกให้มีมวลชนนะครับในพื้นที่อีสานให้มากที่สุด ผมในฐานะ เลือดเนื้อเชื้อไขของคนอีสาน นะครับผมยืนยันกับสมาชิกรวมไทยสร้างชาติและพี่น้องแกนนำทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนลุงตู่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อและพี่น้องประชาชนคนไทยที่ปกป้องสถาบัน เราจะทำหน้าที่ตรงจุดนี้นะครับเพื่อ นะครับให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง จึงขอยืนยันว่าผมกับหัวหน้าพรรคท่านพีระพันธุ์และผู้บริหารของพรรคไม่มีความขัดแย้งใดๆทั้งสิ้น ซึ่ง ภายในต้นปีนี้ผมจะนำทีม ของผมไม่ว่าจะเป็นดร.อานนท์แสนน่านและแกนนำนะครับทุกภาคนะครับที่ทำงานเป็นเครือข่ายร่วมกันตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ในนามของนะครับแกนนำอดีตหมู่บ้านคนเสื้อแดงก็ดีจะเป็นแกนนำนะครับ ผู้ก่อตั้งหมู่บ้านเทิดไทยองค์ราชันก็ดีนะครับเราจะมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคนะครับภายในปีใหม่นี้นะครับดังนั้นขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า ผมพร้อมที่จะทำงานนะครับเพื่อให้พรรครวมไทยสร้างชาติได้เติบโตเป็นสถาบัน ที่เป็นที่พึ่งที่พาของพี่น้องประชาชนและสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป ขอชี้แจงว่านะครับไม่มีความขัดแย้งใดๆเราได้คุยกับทางหัวหน้าพรรคและท่านเลขาธิการพรรคแล้วเป็นที่เข้าใจและสามารถทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพนะครับจึงขอชี้แจงและขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่ ห่วงวิตกกังวลว่าจะมีความขัดแย้งใดๆยืนยันว่าไม่มีความขัดแย้งพรรครวมไทยสร้างชาติต้องเติบโตเจริญรุ่งเรืองและทำหน้าที่เป็นพรรคของพี่น้องประชาชนต่อไปครับขอบคุณครับ